การค้นพบแร่แรร์เอิร์ธในต้นกูดดอยเป็นก้าวกระโดดในเทคโนโลยีสกัดแร่ นักวิจัยจีนได้ค้นพบว่ากูดดอย หรือ Blechnum orientale L เป็นพืชที่สามารถสะสมแร่แรร์เอิร์ธได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับอุตสาหกรรมและสิ่งแวดล้อมในอนาคต แร่แรร์เอิร์ธทรัพยากรหายากที่มีความสำคัญอย่างมาก ในเทคโนโลยีขั้นสูงเช่น การผลิตพลังงานใหม่ การป้องกันประเทศ และอุตสาหกรรมเทคโนโลยีขั้นสูงอื่นๆ การค้นพบ นักวิทยาศาสตร์จีนพบว่า กูดดอย สามารถสะสมแร่แรร์เอิร์ธได้ในปริมาณสูง และสามารถสกัดแร่ออกมาใช้งานได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาการทำเหมืองอันตราย การสกัดแร่ การสกัดแร่จากพืชเป็นวิธีการที่มีศักยภาพ และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ซึ่งเรียกว่า ไฟโตไมนิง ไฟโตไมนิง และมีศักยภาพในการลดความเสี่ยงด้านสิ่งแวดล้อม และภูมิรัฐศาสตร์ ข้อเสียของการทำเหมือง การทำเหมืองแบบดั้งเดิมมักมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและมนุษย์ ดังนั้นการสกัดแร่จากพืชเป็นวิธีที่เหมาะสม และมีศักยภาพมากขึ้น การตกผลึกของแร่ นักวิจัยพบว่า กูดดอย มีระบบที่ช่วยให้แร่แรร์เอิร์ธตกผลึกภายในเนื้อเยื่อนอกเซลล์ ซึ่งเป็นกระบวนการทางชีวเคมีที่ช่วยป้องกันพืชจากสารพิษและสารอาหารที่ไม่ควรจะเข้าสู่เซลล์ การสร้างแร่ธาตุทางชีวภาพ การค้นพบนี้เปิดโอกาสใหม่ ในการวิจัยพืชที่สามารถสะสมแร่ธาตุหายากได้ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในพืชธรรมชาติ ความสำคัญของโมนาไซต์ โมนาไซต์เป็นแร่ฟอสเฟตที่มีความสำคัญอย่างมากในอุตสาหกรรมแต่การขุดและนำมาใช้งานมักเป็นเรื่องที่ยาก ดังนั้นการสกัดแร่จากพืชเป็นวิธีที่มีศักยภาพมากขึ้น การก่อตัวของโมนาไซต์ นักวิจัยระบุว่าการก่อตัวของโมนาไซต์เกิดขึ้นผ่านกระบวนการที่คล้ายกับ Chemical Garden ซึ่งเป็นกระบวนการทางเคมีที่สร้างโครงสร้างซับซ้อน ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม การปลูกพืชสะสมแร่ธาตุหายากจะช่วยในการฟื้นฟูดินที่ปนเปื้อนและระบบนิเวศของหางแร่หายาก นำไปสู่แบบจำลองวงจรสีเขียวของการฟื้นฟูและการรีไซเคิลในเวลาเดียวกัน ข้อคิดเห็น การค้นพบนี้เป็นก้าวข้ามใหญ่ในการสกัดแร่แรร์เอิร์ธมีศักยภาพในการลดความเสี่ยงด้านสิ่งแวดล้อม และเป็นการเปลี่ยนแปลงในวิธีการขุดแร่อย่างไรก็ตาม การปลูกพืชสะสมแร่ธาตุหายากอาจมีผลกระทบต่อระบบนิเวศของพืชอื่นๆ หรือไม่คุณคิดว่าเป็นแนวทางที่เหมาะสมสำหรับการใช้ทรัพยากรหายากในอนาคตหรือไม่ อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนโพสต์ที่นี้